นี่นะคะบัวตองได้ไปแจกขนมเด็กๆแล้วนะคะ ก่อนไปโรงเรียนนะคะแม่แม่ นี่เอ้ยบัวตอง ขอบคุณค่ะ
ข้าก็เริ่มเลย ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับเดี๋ยวพา เช้านี้พาบัวตองนะครับ ออกมา ทำบุญนะครับผมวันนี้ วันนี้พาบัวตองมาทำบุญมา มาแจกขนมเด็กๆนะครับผมขนมที่เราไปสอยดาวได้นะครับ ขนมที่เราไปสอยดาวได้เมื่อวานนะครับเราก็จะเอามาให้เด็กๆนะครับมีขนมเยอะเลยนะครับนี่ครับ
เราได้แต่กอไก่นะคะแม่แม่
ได้แต่ เดี๋ยวรอ รอเด็กๆมานะครับแล้วก็จะให้บัวตองนะครับ ดูดูบัวตองดูด้าน บัวตองก็
บัวตองอยากชิมนะคะ
บัวตองจะให้เด็กๆหรือเปล่าเนาะบัวตองก็หิวเหมือนกัน
บัวตองก็กินเป็นนะคะขนมนะคะแม่แม่
ตองก็กินเป็นเหมือนกันมามานี่
เช่นขนมข้าวโพดของโปรดบัวตองเลย
มานี่มา ข้าวโพดนี้แบ่งไปให้บัวตองแล้ว ก็เหลือ ขนมเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆ
ดู บัวตอง สำรวจก่อนแล้วนะคะแม่แม่
เราก็ได้มีพัดลม มีหม้อมีซึง
หม้อ มีผ้าถุง
ผ้าถุง แล้วก็เสื้อเสื้อเสื้อหนึ่งตัวเสื้อคนแก่ เสื้อคนแก่เดี๋ยวเราเอาไปให้คนตาเอามาต่อมาเลย มาเลยมาเลย
เดินวนหากล้วยนะคะแม่แม่
สวัสดีครับคุณแม่กันเด้อลูกข้าก่อน
สวัสดีค่ะ โอ้เสียงหวานเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวสวยก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน อ่า เราเอาช่วยให้ก่อน
เดินตามต้อยต้อยเลยนะคะ พอรู้ว่าควานโต้งของเรามีกล้วยนะคะแม่แม่
รอเด็กๆแต่งตัวเสร็จก่อนนะครับ แต่ออกมารับขนมนะครับ มาเนี่ย นานๆเดี๋ยวพาบัวตองออกมา
โชว์
โชว์มาทำบุญหน่อยครับผม มานี่
ห่วงกล้วย กล้วยอยู่บนเตียงนะคะแม่แม่
กินกล้วยนะครับ
กินอีกหน่อย
เจ๊อยู่เจ๊อยู่ด้านในนะครับไม่มี ออกมาพร้อมกันไม่ได้เดี๋ยวจะวุ่นวายนะครับ
ไม่รู้ว่าจะจับใครดีใช่ไหม ถ้าเกิดว่าออกมาสองเชือกนะคะแม่แม่จะบันเทิงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะ
มาเลยมา
จับใครดีนะคะ ถ้าเจ๊ถ้าเราปล่อยโซ่มานี่จะมุ่งหน้าไปหาแต่สีนวลนะคะ
เอออาปากเลยเดียว
อ้าปากรอแล้วนะคะบัวตอง
จะมาแจกขนมหรือว่าจะมากินเองไม่รู้นะครับ
บัวตองบอกขอชิมหน่อย ชิมดูก่อนว่าอร่อยไหมก่อนที่จะไปให้เด็กๆ
อะไร ลูกขนมอะไรกินได้ไหม มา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 
ขวัญต้องไปดูขนมก่อนแล้วนะคะ มีอะไรที่บัวตองกินได้บ้างนะคะ
มาเร็ว
เพราะว่าขนมข้าวโพดเราก็เอาให้บัวตองทานตั้งแต่ตอนคืนนั้นแล้วนะคะแม่แม่
กินขนมอะไรดูไป กินแต่ตะวัน ก็ดีข้าวโพดหรือบอล
โอ้ยข้าวโพดเหลือห่อหนึ่งนะคะ <laughs> บัวตองบอกโอ้ยยังเหลืออยู่ ยังไม่หมด
มาแจกขนมแล้วขอชิมก่อนนะ
<laughs>
อันนี้ อันนี้
เออขนมของโปรดนะคะแม่แม่ขนมข้าวโพดนะคะ ควานต้งก็ชิมด้วย ช้างกินครึ่งหนึ่งควานกินครึ่งหนึ่งนะคะแม่แม่
มาแจกขนมแต่ว่าชิมก่อน
ชิมก่อนนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะบัวตองบอกชิมก่อน ดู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 บัวตองอ้าปากรอเลย ดูดูนะคะแม่โอ้ หมดแล
หม้ดแล้ว
ว
เดี๋ยวเอาถุงขยะเก็บ
ขนมบัวตองหมดแล้ว
เอาเก็บขยะ เก็บมาเก็บมาสูงมาเก็บ เก็บสูง ทิ้งขยะหน่อยเร็วเก็บ ไป
กินแล้วรู้จักต้องทิ้งขยะด้วยนะคะ
นี่ตาเอ
โอ
อ้
ยเก่งจังเลย กินแล้วรู้จักถังขยะด้วยนะคะ บัวตองนะคะ
มานิ่ง
อืมแพรวากินแล้วรู้จักทิ้งขยะไหมอยากอายบัวตองนะ
นิ่ง
บัวตองของเรากินแล้วรู้จักเก็บด้วยนะคะแม่แม่ ไปอีกแล้วนะคะ
มาแล้วพูดร้านค้าเลย
<laughs> มีอีกไหม
พูดร้านค้า มาพี่ระวังมุด
บัวตองเดินหาแล้วนะคะ
มานี่มามา
มีอีกไหมมีอีกไหม
มานี่
ขนมข้าวโพดนะมีอีกไหม
เอา เอาเอา
นี่นะคะบัวตองเนี่ยจะแจกขนมเด็กๆแล้วนะคะ ก่อนไปโรงเรียนนะคะแม่แม่
ยักรับหน่อยนี่
นี่เอ้ยบัวตอง ขอบคุณค่ะ <laughs>
เก็บเก็บ มาเก็บ เก็บมาเก็บเก็บมาเก็บ เก็บมาสูง น้องน้องบิ๊กมาแล้วเก็บลงมา ใส่ขนมก่อนเร็ว
แจกขนมก่อน
เอาเก็บเก็บเอาเก็บเก็บ เก็บมา
เออบิ๊กมาเอาขนมมาเร็ว เร็วเร็วเร็วโอ้ยคนแจกขนมของเรานะคะชิมไปก่อนแล้ว โอ้ได้ขนมห่อใหญ่เลยนะคะก่อนไปโรงเรียนนะคะบัวตองก็ได้ปันขนมให้แบ่งปันขนมให้กับเด็กๆนะคะแม่แม่เพราะว่าขวัญตรงของเราได้ไปสอยดาวนะคะได้แต่กอไก่เยอะมากๆเลยนะคะกอไข่คือได้ขนมนะคะแม่แม่ นี่นะคะ คนเก่งของเราก็แจกขนมเด็กๆแล้วก็จะควานโต้งก็จะมีกล้วยนะคะเป็นรางวัลให้กับสาวน้อยของเรานะคะบัวตองเป็นรางวัลของคนเก่งนะคะ
เร็ว
สวัสดีค่ะ คิดว่าขนมจะหมดหมดจะหมดก่อนนะคะแม่แม่จะหมดก่อนเด็กๆนะคะเพราะว่าบัวตองของเราได้ลองชิมไปหลายห่อแล้วนะคะแม่แม่
ไปมาขนม
จับเลยไม่ต้องย่าน
บัวสูงเก็บอ่ะ เก็บสูง เก็บ เก็บเลยสูงดีดี สูง
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ให้ตายด้านมา
แบ่งปันขนมนะคะ
ตาตาไปแต่มันดังมัน เริ่มตึงแห้งกัน แต่มันอ้วนแห้งไรมันติดทับมันติดเลย
เอาดอกแม่มากินขนมไหมขนมขนม
เอาขนมก้อนมาขนมก้อน
ขนมขนมขนมแจกขนมจับตลาด
ขนมมาจับตลาดเร็วเร็วเร็ว
ไงนะครับพ่อ
บัวสูงเก็บบัวได้ขนมครึ่งเดียว
เอา
มาแต่สองสองสามพันเก็บ บัวสูงเก็บมาเก็บ
โอ้โหพี่กันกันมาได้กัน
ลูกนี่เก็บมาเก็บ ลูกเก็บรถตลาด
สองสามพันเด็กมันลูกเดี๋ยวพ่อหลวง
บัวตองของเราก็มาเดินยืนดักรอนะคะแม่ๆรอเด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ดักรอป้อนขนมให้กับเด็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราไปสอยดาวนะคะ ได้ขนมเยอะแยะมากๆเลย เราก็แบ่งปันนะคะ น้องแพรวาทานคนเดียวไม่หมดนะคะแม่ๆเราก็ได้เอาขนมจากที่เราไปสอยดาวนะคะ
ปีนั้นหนูได้กันว่าพ่อพ่อเลย
ครับตอนนี้เราก็ได้แจกขนมให้เด็กๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมในจุดพาบัวตองไปเข้าหลักนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ได้ ร่วมทำบุญสอยดาวนะครับ ผมขนมที่ได้ <laughs> ก็ไปแจกเด็กๆนะครับผมเพราะว่าเราได้แต่ละวันขนมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็พาบัวตองออกมา เปิดหูเปิดตานะครับ มาทำบุญนะครับผมขอบคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับ มาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะแม่แม่หน่อยลูก
อ่า ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ